แฟโบราณนะร้อยปีเนาะข้างบ้านร้อยปีนะครับ
ค่ะ
แกไม่มีลูกมีไม่มีลูกมีเต้า ตัวคนเดียวเลยเหรอ
มี คนเดียวเลย
อ๋อแล้วพักอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่อยู่หลังข้างในบ้างอยู่หลังนี้บ้างค่ะ
อ๋อบ้านอยู่บ้านหลังโบราณนี่เหรอร้อยปีนี่เหรอ
ค่ะ ค่ะ
นอนคนเดียวนี่เหรอ
เข้าไปดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
เดี๋ยวยายจะพาเข้าไปดูบ้านข้างในนะครับ
เออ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 เดี๋ยวจะว่า
เออเดี๋ยวกินกาแฟก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะว่าโกหก
อืม
หลังนั้นก็ประมาณร้อยปีเหมือนกันนะ
อืมเออเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเนาะ
อาจารย์
ครับเผื่อเจ้าที่เจ้าทางในนี้เขาให้โชคให้ลาภ บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะยายอยู่นี่
บ้านเลขที่
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมากินกาแฟนะครับ กาแฟโบราณร้อยปีนะครับผมของย่าใหญ่นะครับเดี๋ยวพาเข้ามากินนะครับ เป็นบ้านเก่าๆน่าจะเป็นร้อยปีแล้วครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกับเจ้าของนะครับกาแฟสวัสดีครับคุณย่าครับ หูไม่ดีใช่ไหมหู อ่าขอขอเสียบไม้หน่อยครับ อืม อันนี้บ้าน บ้านหลังนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ประมาณร้อยนี่แหละค่ะ
ร้อยหนึ่งบ่
ค่ะ
โอ้
รถ
แล้วไอเนี้ยเป็นที่ของป้าของยายเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเป็นของญาติสามีค่ะ
อ๋อญาติสามี
ค่ะ
อ๋อขายตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะขายเนี่ยพอพอแฟนเสียได้ปีกว่าก็ไม่มีรายได้อะไรก็เลย พอดีลูกประหลัดเขามาช่วย
อืม
เขาลูกลูกลูกสาวประหลัดไอ้เขาเป็นพยาบาลเขาเขาเห็นยายไปโรงพยาบาลเขาก็เลยสงสาร
ครับ อืม
ว่าไม่มีญาติพี่น้องเขาก็ก็ก็เลย ก็ก็ก็เลยมามาดูมาอะไรเขาก็เลยทำให้
อ๋อให้ยายมาขาย
เขาสงสาร
ครับเขาเขาสงสารเลยให้มาขายที่นี่
ตอน ค่ะ
ขายได้กี่เดือนแล้วครับนี่
ขายได้ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละค่ะค่ะ
สามสี่เดือนเนาะ โอ้ ตอนนี้คือ ทำแบบโบราณโบราณอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยายได้ร่ำเรียนกาแฟอะไรมาไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยเนาะ
คือ พออันนั้นปุ๊บเขาเปิดร้านให้ปุ๊บ มันเป็นเองอ่ะ
โอ้มันเป็นเองด้วยแต่มัด
มันเป็นเองเลย
ย่าย่าอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
บ้านบ้านเกิดนะ
ไม่ย่าย่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ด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 สิบเอ็ดค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดโอ้เนาะยังแข็งแรงเนาะยังหากินไม่มีลูกไม่มีเต้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่มีเลยไม่มี
โอ้ใคร นะครับใครที่ดูอยู่นะครับอยู่เขตสุรินทร์ก็มาอุดหนุนคุณย่าแกด้วยนะครับอยู่
ค่ะ
กาแฟโบราณนะร้อยปีเนาะข้างบ้านร้อยปีนะครับ
ค่ะ
แกไม่มีลูกมีไม่มีลูกมีเต้า ตัวคนเดียวเลยเหรอ
มี คนเดียวเลย
อ๋อแล้วพักอยู่ที่ไหนครับนี่
อยู่อยู่หลังข้างในบ้างอยู่หลังนี้บ้างค่ะ
อ๋อบ้านอยู่บ้านหลังโบราณนี่เหรอร้อยปีนี่เหรอ
ค่ะ ค่ะ
นอนคนเดียวนี่เหรอ
เข้าไปดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
เดี๋ยวยายจะพาเข้าไปดูบ้านข้างในนะครับ
เออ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 เดี๋ยวจะว่า
เออเดี๋ยวกินกาแฟก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะว่าโกหก
อืม
มันมันลำบากมากเขาสงสาร เขาก็มาช่วยอุดหนุน
ทำไมถ่ายสายไปสายมามันแสงมันนี่ถูกแล้ว เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเขากินกาแฟก่อน เดี๋ยวยายจะพาเขาไปโดนข้างในเนาะ
ดูดูแลแต่แฟนไม่ส่งไม่ไม่ดูตัวตัวเองก็เลยเนี่ยลำบากอย่างเงี้ย
อืมแล้วแล้วแฟน
ตายตายแล้วค่ะ
เอาเสียแล้ว
ค่ะตายได้ปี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 เจ็ดเดือนเนี่ย
ก็ อ๋อ มีมีสามีมาไม่เคยมีลูกเลยหรือว่ายังไงไม่เคยมีลูกเลย
ไม่เคยมีเลย แฟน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 เป็นหมัน
แฟนเป็นหมัน
เป็นหมันแล้วตอนแรกว่าจะผสมเทียมแล้วเขาบอกว่าจะเอาเลยเดี๋ยวมันโตขึ้นมามันฆ่าเราก็เชื่อแต่ผัว
อ๋ออันนี้ครับคือน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับหลายๆคนที่ไม่มีลูกเนาะก็อยากให้อยากอยากให้มีเนาะมันจะลำบากตอนแก่อย่างเงี้ยเนาะยาม
นั่นนั่นแหละนั่นแหละ มันจะจะลำบากนะคะมันยังไงล่ะ มันไม่มีใครดูแลน้อง
อืม
มัน
ตอนนี้ก็คือทำกับข้าวอะไรกินเองใช่ไหมครับหรือซื้อเอา
บางที นี่กำลังกำลังไอ้ปอกฟักทองว่าจะผัดฟักทองกินมันไม่มีเงินเนาะ
อ๋อ ครับใครที่อยู่แถวสุรินทร์นะครับก็มามาอุดหนุนยายเนาะย่าใหญ่นะครับอยู่เส้น อยู่เส้นสองสองหกนะครับถ้า จะอยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนถึง ก่อนถึงโรงพยาบาลหรือโรงเรียนสบคนะครับ
ตรงตรงตรงข้ามกับร้านหนึ่งนะคะหนึ่งดอกไม้
อยู่ซ้ายมือ เอ่อตรงข้ามกับร้านดอกไม้ร้านหนึ่งนะครับใครที่สนใจก็นี่ครับเดี๋ยวถนนเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวช่างห้องก็ถ่ายไปนะครับ เดี๋ยวย่าจะพาเข้าไปดูข้างในว่าแกพักอยู่ข้างในนะครับว่าข้างในแกนอนยังไงนะครับอยากให้ทุกคนนะครับก็มาอุดหนุนยายเนาะสงสาร
เวลาไม่มีไม่มีเงินก็เดินไปหาตำรวจตำรวจนอกเครื่องแบบไอ้ต้นมะม่วงน่ะ
เออ
เขาก็ให้ตักข้าวได้ บางทีก็ไข่บางทีก็ข้าวเอามากิน
โอ้
เขาสงสารเขา
อืม ครับ
รู้จักรู้จักกับเขามาหลายสิบปีแล้ว
ครับอืม
เราไม่เคยเกเรเขาสงสารเขาก็ให้ไข่ให้ข้าว
อืม ก็ยังมีอีกหลายชีวิตนะครับที่ ที่ ยังลำบากเนาะย่าเนาะ
ลำบากเข้าใจอยู่ค่ะถึงถึงถึงว่าสู้ไงคะ
ครับอืม อืม
ถึงว่าสู้สู้สู้ไม่อยากเป็นภาระใครน่ะ
ครับโอ้
เนาะ
ก็ทุกชี
เรา เราเรา คุณหมอน้องลูกเอ่อประหลัด เขาให้ยากินนะตอนแรกเดินไม่ได้นะคะ
ครับโอ้
เดินเดินไม่ได้
อืม
ค้ำไม้เท้าก็เลยแกสงสารแกเลย แกเป็นพยาบาลเนาะแกก็ แบ่งยาของแฟนแกนั่นแหละมาให้
ออกมาให้เนาะโอ
ให้ค่ะ
้ ครับ
ถึงว่าเดินได้
อืม อันนี้เดี๋ยวผมให้ เพื่อเป็นเอ่อกับข้าวข้าวยายเนาะ <laughs> ขอสู้ๆครับแก้วกาแฟแก้วละร้อยก็ครับ
โอ้ขอขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ โอ้ขอขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยบุญบุญคุณ
ครับผม <laughs> ครับ ครับเดี๋ยว
อย่างใหญ่หลวงเลย
อืมครับเดี๋ยว
ได้กินหลายวันลองชิมดูว่า
นี่ ครับเอ่อกินได้หมดแล้วครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเนาะ
ชอบชอบ ค่ะค่ะดูเขาไปดูข้างในเลย
ครับ ร้านกาแฟ
นี่แหละพี่ป้าน้าอาแถวนี้เขาก็ช่วยดีดี
อืม
ร้านหนึ่ง ร้านพวนดอกไม้ ร้านพวนดอกไม้ร้านหนึ่ง
ครับ
บางบางทีไม่มีข้าวก็ไปขอเขา
อืม ครับ
บ้านนั้นเขาก็
ช่วยใช่ไหมครับ
ซื้อ ซื้อซื้อซื้ออะไรเขาก็แบ่งให้กิน
โอ้อันนี้ก็รถเก่ารถโบราณไว้อย่างงี้
รถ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 ของลูกลูกผลัดค่ะ
อ๋อรถประหลัดไว้นี่
เขาเอามาประดับให้
เอาประดับให้อ๋อ
ประดับให้คนแก่เขาคือว่า
อืม
เขาไม่ขายเขาเขามีแล้วเนาะ
ร้อยปีโบราณนะครับบ้านโบราณร้อยปี โอ้ย่าก็อยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้
อาจารย์
อืม
เขาเขาให้กล่องกระดาษเอาเก็บไว้ขายขายค่ะ
อ๋ออันนี้กล่องกระดาษเอาไว้ขายเขาให้มาใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ก็อยู่อย่างนี้เนาะ
ขายพอได้ซื้อข้าวกินซื้ออะไรบ้าง
ครับเดี๋ยวเข้ามาเยี่ยมอาจจะ มืดหน่อยอ๋ออยู่อย่างนี้นอนอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้
นี่แหละนอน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 ตรงนี้แหละค่ะ
อืม ครับอ๋อนอนอย่างนี้มีห้องน้ำอะไรด้วยเนาะ
ห้องมีค่ะห้องน้ำ
อ๋อ
ลูกลูกเคยประหลัดเขามาทำไว้ให้ ให้ให้ดีอยู่ค่ะ
อืม ครับโอ้พออยู่นะ
ตอนเช้าเขาก็มาเปิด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 บ้านให้
อืมสาธุขอ
เขาเขาส่งแฟนแฟนเขาไปทำงานแล้วเขาก็เปิดบ้านให้
อืม เจ้าที่เจ้าทางตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมเข้ามาบ้านผมมาผมมาหวังดีเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มาชม
เดินเข้าไปดูบ้านหลังข้างในอีกไหม
อ๋อ
ออกออกทางนู้นแหละค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับโอเคนี่ขอขอเจ้าที่เจ้าทางขอให้ถูกหวยแล้วเอ่อใกล้จะถึงนี้เนาะวันที่สิบหก
อยากอยากให้เดี๋ยว อยาก อยากให้ดูอยากให้ให้ดูดูดู
อ๋ออยากให้ดู
ไม่อยากให้ดูถ่าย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 
อืม
หลังนั้นก็ประมาณร้อยปีเหมือนกันนะ
อืมเออเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเนาะ
อาจารย์
ครับเผื่อเจ้าที่เจ้าทางในนี้เขาให้โชคให้ลาภ บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะยายอยู่นี่
บ้านเลขที่ ห้าหกทับแปดค่ะ
ห้าหกทับแปดโอ
ลูก ค่ะ
้
บ้านเมื่อก่อนที่บ้านเก่าของ ของร้านขายยาค่ะ
อ๋อบ้านเก่าของร้านขายยา
ร้านขายยาเกี้ยงเกี้ยงเจริญนะคะ
อ๋อ แล้ว
เนี่ยพี่ป้านาอาพวกนี้เขาก็ให้ข้าวซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน
อ๋อ ครับอืมเอ็นดูดูแลกันไปเนาะ
โอโอ ข้าวอูดูแลกันไงอบอุ่นอยู่ค่ะ
ครับผม <laughs> ครับผม เดี๋ยวเขาเขาไปดูบ้านโบราณอีกข้างในนะครับ
ค่ะค่ะ ข้างในก็ประมาณร้อยเหมือนกันเลย
อันนี้ก็พวกกาแฟแล้วก็หาซื้อเองหรือหรือเขามาส่งครับ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวแม่ตีตายตีตายตายเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
แม่จะ หาเงินซื้อข้าวให้กิน
ดูดูครับแกอยู่นะครับก็ คนเราก็ต้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไม่กัดหรอกค่ะ มันเห่า
คนเราก็ต้องสู้เนาะ แกมีต้นทุเรียนด้วย อืม อันนี้เป็น
เนี่ยเนี่ยผัวก็ตายอยู่นี่ย่าก็ตายอยู่นี่เลย
โอ้ อืม
น้องผัวก็ตายอยู่นี่เลย
อยู่นี่เลย โอ้ ผมก็พามาดูเนาะแต่ว่าไม่คงไม่ได้เข้าไปข้างในหรอกย่าเนาะ
ค่ะ
คงไม่ได้เข้าไปข้างในหรอกก็ดู
ไม่ได้หรอกค่ะเดินดูดูดู รอบรอบก็ได้
อ๋อเดินดูรอบๆไม่เป็นไรแล้วครับดูแค่นี้ก็พอแล้วอืม
บ้านหลังนี้ดีไม่ดีจะเป็นร้อยกว่าเขาแต่ก่อนมันเป็นของพี่เชี่ยวมีสิริ
อ๋อ
เขาเป็นผู้ผู้ใหญ่บ้านหรือยังไงไม่รู้เขาขายให้ย่า
อืม
ย่า
ครับ
ไม่ต้องเข้าไปดูข้างในก็ได้กับบ้านมันสกปรกอย่างว่าเลย
อืมครับก็ดูแค่ประมาณนี้เนาะ
คนแก่โอ้ขอบขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผมใครที่ครับใครที่ผ่านมาก็
ขอบคุณมากนะคะ
แวะมาชิมกาแฟ
ท่านให้สองร้อยร้อยร้อยเลยสองแก้ว
<laughs> โอเคครับ ใครที่สนใจก็แวะมานะครับอยู่เส้นสองสองหกนะครับก่อนถึงโรงเรียนสวคจะอยู่ฝั่ง
ค่ะ
ฝั่งทางซ้ายมือ
ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมือค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณย่าๆมากครับผมสู้ๆครับครับผมขอบคุณมาก
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะเอ้ยใจดีๆ
ผมก็เป็นพอพอพอมีแบ่งปันครับ
ขอให้โชคดี
<laughs> ไม่ถึงขนาดว่าก็ช่วยๆกันเนาะ
ค่ะค่ะ ขอให้โชคดีนะขอให้โชคดีนะ
ครับขอบคุณครับครับ ครับผม
ดีดีใจ